ครับก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนี่ครับช่องทางช่อง M111 ครับ ครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ดักกบนะครับ นี่ครับผมไปทำมาเมื่อตอนบ่ายนี้ครับเนี่ย นี่ครับบ้านผมเรียกว่า อันนี้ทำไว้ วันก่อนไปดักมาไม่ติด <laughs> นี่ครับผมนี่ครับ เพิ่งทำมาใหม่ๆเลยครับเนี่ย บ้านผมเรียกว่า รอบซิ่งนะครับ ทำไว้10 อันนะครับ เดี๋ยวผมจะดักนี่ครับ ตามนา นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ โอเคงั้นผมก็ขอตัวไปดักกบไว้ก่อนนะครับแล้วตอนเช้าเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวหรือไม่นะครับ โอเคครับแล้วก็เจอกันตอนเช้านะครับ ครับก็สวัสดียามเช้าทุกคนเลยครับ วันนี้ก็ผมก็จะพามาเลาะหนูนะครับ เลาะหนูแล้วก็เลาะกบนะครับ ที่ดักไว้เมื่อวานนะครับ ดูกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมอันนี้ตรงนี้ผมจะ ดักหนูไว้นะครับเนี่ย มีประมาณ10 กว่าหลังนะครับ โอเคครับงั้นก็ไปดูกันนะครับว่าเราจะแห้วหรือเราจะหมานนะครับวันนี้ นี่ครับอันแรก ไม่โดนนะครับ อันสอง ก็ไม่โดนนะครับ อันสามรอยมีชนนะครับแต่มันไม่ลั่นนะครับ นี่ หลุดไปครับ นี่ครับ อันสี่ ไม่โดนนะครับ อันห้าก็ไม่โดนนะครับ อันหกก็ไม่โดนนะครับ บรรยากาศดีมากครับตอนเช้าบรรยากาศหนาวนะครับแถวบ้านผม เป้าหมายเราก็คือ ดักกบนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ โอเคกับดักหนูน่าจะมีแค่นี้นะมั้งตรงนี้ น่าจะหมดนะครับแล้วก็มีตรงนู้น อีก5 อันนะครับกับดักหนู โอเคเราไปดูกบกันดีกว่าครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า อันแรกครับอันแรก อยู่ฝั่งไหนนะอันแรกนี่ครับฝั่งนี้ ผมเงียบกริบเลยผมว่า นี่ครับ ไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ โอ้โหหนูอะโอ้เรามีชนนะแต่ก็ไม่ติด นี่ครับ ไม่ติดเลยครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยครับเป็นกล้องมือถือครับ ใช้มือจับอะไรมันก็ สั่นๆนี่ครับอันสอง ก็ไม่ติดนะครับ หรือผมดักไม่เป็นไม่รู้ <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว เราจะมีตัวมั้งไหมเนี่ย บรรยากาศดีมากนะ ชีวิตคนบ้านนอกก็อย่างเงี้ยครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ นี่มีไหม นี่อันที่สาม อันนี้ก็ไม่มีนะครับ โอ้ จะมีมากไหมเนี่ย อันที่สี่ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ห้าอัน นี่ครับกับดักหนู ไม่ติดนะครับ อุ้ยนี่ท่านผู้ชมติดครับนี่ เอ้ยได้ว่าโอ้โหแต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ ตรงนู้นเฮ้ยท่านผู้ชมอันนู้นติดนะ เอ้ย โอ้ นี่ครับ โอ้ เอาครับเอาครับมาแล้วครับมาแล้ว โอ้นี่ครับสองตัวครับ โอเคครับ สองตัว โอเคครับแล้วครับเดี๋ยวไปดูกับดักกบกันต่อนะครับ ครับนี่ครับ นี่ มีไหมเนาะ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ สงสัยจะไม่มีตัวมันกบแถวนี้ อีกกี่หลังอีก สี่หลังนะครับ ผมดักไว้ตรงไหนครับเนี่ย โอ้นี่ครับ โอ้ท่านผู้ชมมีครับมี หนึ่งตัวนะ นี่ครับนี่ครับ โอ้ เอาครับ นี่ครับ หนึ่งตัว เดี๋ยวไปดูอีกอันนะครับอันนู้น แต่ว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีกบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่มีตัวนะครับ ผมต้องไปหาที่ดักใหม่ โอ้อันนี้น่าจะไม่ค่อยมีกบนะครับ ได้หนึ่งตัวเองครับ อันนี้ นี่ครับ นี่ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปการหาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่างมีคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไป หาทำอะไรเดี๋ยว ผมก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ หรือท่านผู้ชมอยากให้ผม ทำอะไรดักอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เราก็ต้องจากกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ